สวัสดีฮะทุกคน วันนี้ผมจะมาถ่ายที่สตูใหม่นะครับ แล้วก็ผมจะมาถ่ายเกี่ยวกับเรื่อง Casual Jackets นะครับ หรือว่าแจ็คเก็ตลำลองต่างๆนะครับ ว่ามันมีกี่แบบ มันมีอะไรบ้าง มันเรียกว่าอะไรบ้าง ผมก็จะหยิบที่ผมมีคร่าวๆมาถ่ายให้ดูกันนะครับ ก็จะมีประมาณ สามสี่ แบบนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันฮะ โอเคนะฮะทุกคนไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะฮะ เพราะว่าชุดเนี้ยมันจะเป็นชุดที่ match กับแจ็คเก็ตตัวแรกที่ผมจะมาพูดในวันนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้ฮะ แจ็คเก็ตตัวนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นกันไปแล้วนะฮะ อันนี้เป็นแจ็คเก็ตสไตล์ลำลอง หรือว่าเป็น casual jacket ที่ค่อนข้างทั่วไปนะทุกคน มันก็จะเป็นสไตล์แจ็คเก็ตแบบปกติเลยนะครับ แบบที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้ว ก็คือเหมือนสูทแต่ว่าจะเป็นแค่ตัวบนนะครับ หรือว่าบางคนจะเรียกว่า blazer นะครับ ถ้าสังเกตง่ายๆก็คือกระเป๋าแบบ patch pocket นะครับ หรือว่าเป็นกระเป๋าแปะข้างหน้า ไม่ได้เป็นแบบกระเป๋าซ่อนที่เป็นเส้นเดียวแล้วล้วงมือเข้าไปได้ อันนี้ก็จะเป็นผ้าอีกแผ่นหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ ของกระเป๋าที่มาแปะลงไป อันนี้ก็จะเป็นสไตล์แบบแรกที่จะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนจะดูว่าแจ็คเก็ตลำลองเนี่ยมันสไตล์เป็นยังไง มันจะเป็นสไตล์ที่มันไม่ได้เป็นผ้าเดียวกับกางเกง ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าเดียวกับกางเกงเขาจะเรียกว่าเป็นเป็นสูทและแจ็คเก็ตลำลองก็คือสามารถสวมกับกางเกงได้หลายแบบนะฮะ ในที่นี้ผมก็ใส่กับกางเกงที่เป็นสีเทาออกน้ำตาลนิดๆนะฮะ มา match รวมกัน อันนี้ก็จะเป็นลุคลุคหนึ่ง อันนี้เป็นลุคแรกนะฮะ ส่วนลุคที่สองจะเป็นแจ็คเก็ตตัวไหนนะฮะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูกันครับ <laughs> ยังไม่ได้เปลี่ยนชุดนะฮะทุกคน คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ฮะ ก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยนแจ็คเก็ตตัวที่สองเนี่ย ผมเห็นว่ามันเข้ากับชุดนี้เหมือนกันนะ ผมก็เลยลองมาใส่ให้ดูก่อนนะครับ ผมพูดไปเลยแล้วกันแจ็คเก็ตตัวที่สองจะเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Safari Jacket นะครับ คือแจ็คเก็ตซาฟารีนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของเสื้อคอปกที่เป็นเสื้อคลุมแบบนี้นะครับ แขนยาว แต่ว่าจะไม่ได้เป็นทรงแบบแจ็คเก็ตแบบตัวแรกนะฮะ แต่ว่าจะเป็นเหมือนมีปกที่คล้ายๆปกฮาวายแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าสี่ใบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะสไตล์ของแจ็คเก็ตซาฟารีซึ่งตัวนี้เป็นผ้าลินินนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Ascot Chang นะครับ ตัวแรกเมื่อกี้ผมลืมพูดเป็นของยี่ห้อ camoshita นะครับ เป็นยี่ห้อญี่ปุ่น เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูแล้วกันว่าออกมาเป็นประมาณไหน อันนี้ก็เป็นสไตล์สีน้ำตาลคล้ายๆกับลุคแรก ผมก็เลยเห็นว่าเออมัน match เข้ากันได้นะครับ ใส่ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะลำลองขึ้นกว่าเมื่อกี้อีกนะครับ มันก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นเสื้อคลุมประมาณนี้นะฮะ นี่แบบเนี้ยจริงๆผมก็ชอบใส่อยู่แล้วนะครับ ผมใส่สไตล์ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กับเสื้อยืด ใส่กับเสื้อโปโลค่อนข้างบ่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็จะได้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นสไตล์ผมเลยนะฮะ ตัวนี้นี่ อันนี้ใส่กับมากับลุคนี้ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมใส่ให้ดูที่เป็นสไตล์ที่ผมใส่เองในชีวิตประจำวันจริงๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชุดที่ผมใส่จริงนะฮะ ผมจะใส่จริง ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ผูกไทในชีวิตประจำวันเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะใส่เป็นเสื้อโปโลหรือเสื้อยืดนะครับ แล้วก็จะใส่พวก safari jacket เนี่ยคลุมทับนะครับ ผมใส่เป็นโปโลแขนยาวข้างในเป็นสีน้ำเงินสีกรมนะครับ แล้วก็เป็นกางเกงลินินเอวสูง สอง จีบ แล้วก็ข้างใต้ก็เป็นขาเบิ้ลนะครับ ใส่กับรองเท้า tassel loafer นะครับ อันนี้เป็นหนังม้าหรือว่า shell cordovan นะครับ สีเบอร์กันดีนะครับ match กับเสื้อ safari jacket ตัวนี้นะครับของ Ascot Chang นะครับ ออกมาก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ก็จะเป็นสไตล์ที่มันไม่ได้เรียบร้อยเกินไป แล้วมันก็ลำลองแต่ว่าก็ยังดู smart อยู่นะครับ อันนี้เป็นเสื้อคลุมสี tobacco นะครับ หรือว่าสีออกน้ำตาลแบบอ่อนๆนะครับ แดงๆนิดนึงนะครับ เป็นสไตล์ประมาณนี้ อันนี้คือลุคที่สองนะครับ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตสไตล์ casual แบบที่สองนะครับ ในวันนี้ที่เอามาพูดให้ฟังกันนะฮะ เป็น safari jacket นะครับ โอเคนะฮะทุกคน อันนี้เป็นลุคที่สามนะครับ เป็นแจ็คเก็ตสไตล์ที่เขาเรียกว่า Harrington Jacket นะครับ อันนี้มันจะเป็นสไตล์ที่เป็นเขาเรียกว่าเอวมันจะเป็นเอวจัมป์นะครับ แล้วก็ลักษณะก็คือตัวของแจ็คเก็ตมันจะค่อนข้างสั้นนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Harrington Jacket นะครับ ปกติแล้ว Harrington Jacket อ่ะคอมันจะเป็นคอแบบคอตั้งนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นคอลเลกชันพิเศษที่เขาทำกับร้าน the decorum นะครับ มันจะเป็นสไตล์ที่เป็นปกแหลม ก็คือจะให้ลุคที่มันค่อนข้างวินเทจขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Ascot Chang อีกเหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกับ Safari Jacket ตัวสีน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นสไตล์ที่เป็น Harrington Jacket แล้วก็เป็นปกที่มันเป็นปกแหลมแบบนี้นะครับ ค่อนข้างวินเทจเลย ลุคนี้นะครับผมก็จะมา match กับเสื้อยืดสีขาว plain ๆเลย แล้วก็พอแจ็คเก็ตมันเป็นสไตล์วินเทจหน่อยใช่ไหมผมก็ใส่เป็นกางเกงชีโน่นะครับที่เป็นขากว้างหน่อยนะครับ อันนี้เป็นสีออกน้ำตาลคล้ายๆกับแจ็คเก็ตตัวเมื่อกี้ แต่ว่าผมก็ยังอยากที่จะวินเทจอีกก็คือใส่กับ Alden ที่มันมีสไตล์ของความวินเทจเล็กๆเป็นหนังม้านะครับ เป็นคู่เดิมกับลุคที่สองเมื่อกี้นะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นลุคที่สาม เป็นแจ็คเก็ตอีกสไตล์หนึ่งที่ผมก็รู้สึกว่ามันมันเก๋ดีแล้วมันก็ค่อนข้างวินเทจแล้วมันก็ใส่ง่ายนะครับผ้ามันก็ไม่ได้หนามากนะ ก็เหมาะกับอากาศบ้านเราดีนะครับนี่แล้วก็ใส่เป็น two way zip อย่างนี้นะครับ ก็คือซิปมันรูดขึ้นมาจากด้านล่างได้ด้วยนะครับ ก็ใส่แบบนี้เท่ดีนะครับ หรือว่าจะใส่ปล่อยก็ได้นะ นี่ถ้าใส่ปล่อยมันก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้นี่ล้วงกระเป๋าแบบนี้ได้นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Harrington Jacket นะครับ โอเคนะฮะทุกคนอันนี้ก็เป็นลุคสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้เป็นสไตล์ casual jacket อีกแบบหนึ่งนะฮะที่ผมเอามาฝากอันนี้จะเป็นสีออกเขียวๆนะครับ เป็นสี olive ประมาณนี้นะครับเขาเรียกว่า Sea Gale นะครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อที่ชื่อว่า valstar นะครับ valstar เป็นยี่ห้อจากเมืองมิลานประเทศอิตาลีนะครับ อันนี้จะเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า Harrington Bomber นะครับ Harrington มันก็จะมีลักษณะที่เป็นเอวจัมแบบที่ผมพูดไปแล้วให้ฟังในลุคที่สามนะครับ แล้วก็ bomber มันก็จะมีลักษณะที่เป็นเอวลอยๆ แล้วก็มีสอดข้างๆแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเอามาผสมกันนะครับ เป็นแบบที่เขาเรียกว่า Harrington Bomber นะครับ นี่คอจะเป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับ คอตั้งแล้วก็มีกระดุมสองกระดุมแบบนี้นะครับ เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างลำลองเลยนะครับ อันนี้เป็นผ้าเป็น cotton ไนลอนนะครับ อันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆ กึ่งๆผ้าร่มประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่ามันจะหนาและเนี้ยบกว่าผ้าร่มนิดนึงนะฮะ ทนแดดทนลมทนฝนได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อันนี้นะครับผมก็เลือก match กับเสื้อข้างในจะเป็นเสื้อ chambray นะครับ เป็นสีออกไปทางน้ำเงินหรือออกสียีนยีนนะครับ แล้วก็ match กับกางเกงยีนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างลำลองนะ สุดท้ายผมก็เลือก match กับ Converse สีดำนะครับที่เป็นสไตล์หุ้มข้อ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันลำลองอ่ะลุคนี้ก็เลยเลือกเป็นรองเท้าผ้าใบนะครับ เพราะว่าลุคก่อนๆหน้านี้เป็นรองเท้าหนังซะเกือบหมดแล้ว อันนี้ก็เลยเลือกเป็นผ้าใบบ้างนะครับ อันนี้ก็เลยเลือกเป็นสไตล์ที่มันผสมผสานนะ เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็เป็นแจ็คเก็ตลำลองแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำจริงๆ ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อนหน่อย ทุกคนเปลี่ยนไปใส่เป็นเสื้อยืดสีน้ำเงินก็ได้นะ ผมรู้สึกว่ามันก็เข้ากันเหมือนกันนะฮะ อันนี้เรียกว่า Harrington Bomber นะครับ โอเคนะฮะ หลักๆวันนี้ก็จะมีแจ็คเก็ตสไตล์ลำลองประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมีอีกหลายแบบเลยนะครับที่ผมไม่ได้พูดถึง ถ้าเกิดว่าใครรู้หรือว่าใครชอบแบบไหนพิมพ์มาแชร์กันได้นะครับ จริง ๆ แล้วพวก overshirt อย่างเงี้ยก็ถือว่าลำลอง แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอามาพูดนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแจ็คเก็ตนะครับ มันเป็น overshirt เสื้อคลุม ซึ่งอันนั้นนะจริงๆผมก็ชอบใส่เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิป overshirt ที่ผมทำยังไงก็ไปตามดูกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ได้ความรู้เล็กๆ น้อยๆนะครับที่เป็นเรื่องแจ็คเก็ตลำลองมาฝากกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบสไตล์แบบไหนยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปกดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอครับ และเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ